สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันเย มาพบกันนะคะ หลังลาวพัฒนาออกนะคะ ดีใจกับ FC ทุกท่านด้วยนะคะ อ้าวกรี๊ดออกมาค่ะกรี๊ดออกมาดีใจด้วยนะคะ เจ้าแม่พา FC ถึงฝั่งฝันนะคะ ถึงวันศุกร์อาจารย์ปัญญาโอ้โหเขารวมพลังกันนะคะ ไหนจะเลขธูปอีกนะคะ8โอ้ของเขาแรงเนาะทุกคนเนาะ ได้กินกุ้งเผาอีหลีว่ะ <laughs> ฝันเป็นจริงแล้วนะคะทุกคนโอ้ย <laughs> โดนปลุกมากรีดนะคะ รับอีกแล้วแอนแล้วรับทั้งวันเลยค่ะ ขออภัยค่ะ กินยา โอ้ยขออภัยเนาะ อัดคลิปเสร็จแล้วก็กินข้าวกินยานอน สลึมสลืออยู่ค่ะ หมดคลิปนี้ก็ขออนุญาตไปพักก่อนละค่ะ คลิปอื่นเดี๋ยวทยอยลงให้นะคะ แอดก็ทยอยลงให้นู่นนะคะ ตื่นอีกรอบตี 2ตี 3ผุนละเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เนาะแนวทางนะคะหวยเพิ่งออกแนวทางส่งมาแล้วนะคะโอ้ขอยกันละเฮ็ดบ่ทันเนาะเอาดีใจกับ FC ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ได้กันไหมเนาะนะคะ หลังลาวพัฒนาออกนะคะแอดก็จะมาลงเลขดับให้นะคะ เลขดับแล้วก็สถิติให้นะคะ สถิติของเรานะคะน่ารักมากเลยนะคะ สถิติก็5มาจริง ๆนะคะ ทุกคนดีใจด้วยนะคะ เข้าอีกแล้ว เอามาดูกันนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะซื้อสลากนะคะ กินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนเด็ดขาดเลยนะคะ ให้เล่นการพนันนะคะจำไว้เด้อ <laughs> แต่ว่าขอให้ถูกรางวัลที่1ขอให้ถูก3ตัวนะคะ แต่ว่านะคะพรุ่งนี้นะคะเราได้เจอกันแน่นอนนะคะไลฟ์สดวันหยุดนะคะไลฟ์สดวันหยุดเนาะก็เป็นแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยมาโซกันหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้คุยกับ FC นะคะ หลายวันเลยนะคะ หลายวันหลายวันเลย เจ็บคอ เจ็บคอเนาะโอ้ยวันนี้ดีใจนะคะ เข้าทุกสูตรเลยนะคะ สูตรไหนไม่เข้าไม่มีเด้มีอยู่บ่ ไม่มีนะเข้าทุกสูตรเลยนะคะ เจ้าแม่เหมาหมดเลยนะคะ เจ้าแม่ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ อาจารย์ปัญญาไม่ทำให้ผิดหวังโอ้ยแต่อาจารย์ปัญญากับหลานถ้าชนกันทีไรนี่อยากจะมีเฮทุกรอบเลยนะคะ เพราะว่านานๆจะชนกันทีนะคะ ไม่ได้ชนกันบ่อยทุกคนจะสังเกตเด้อมันแบบไม่ได้ชนกันบ่อยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะมาดูกันค่ะทุกคน เดี๋ยวแอดให้ดูเลขดับแล้วก็สถิตินะคะ แป๊บหนึ่งแอดขออนุญาตเขียนอันนี้ก่อนนะคะ เจ็บคอเฮ้ย อันนี้จะไปกินไอ้นี่ต่อ พอดีละอัดคลิปให้ทุกคนตื่นมานะ <laughs> ได้กินกุ้งเผา เอ้ย ได้กินอาหารทะเล ฝันเป็นจริงแล้วทุกคน แอด <laughs> เขาว่าจังซี่ละคนมีบุญเฮ้ย ฝันเป็นจริงจริงๆค่ะ ได้กินแล้วค่ะ ทีแรกเห็นแต่แฟนบอกว่าจะกิน แฟนถามว่าจะกินไหมล่ะ <laughs> กุ้งเผา แอดก็เลย อ้าว ทำไมได้กินน่ะ ออกแล้วเด้ เพิ่นว่าเนาะ <laughs> ก็ดีใจ เย้ โอ้ หลักร้อยเข้าจริงๆนะคะทุกคน หลักร้อยก็เข้าจริงๆเนาะ สูตรดั้งเดิมก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสูตรไหนเข้าบ้าง แอดให้ดูเลขดับก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของ FC เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรไหนเข้าบ้างอะไรยังไงบ้าง ติดตามไว้นะคะทุกคน อย่างน้อยก็พอได้ค่าปลาทูนะคะ ได้ค่ากับข้าวกันนะคะ แต่ละวี่แต่ละวันเนาะ แอดดีใจด้วยนะคะ ที่มาติดตามทางช่องแล้วหมานแล้วเฮงแล้วปังกันนะคะทุกคน แต่ว่าก็ต้องเน้นต้องย้ำนะคะ มันก็ต้องอยู่ตามหลักความเป็นจริงเนาะ ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด เดี๋ยวให้ดูค่ะว่าสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ ซึ่งนะคะลืมติ๊กค่ะ <laughs> ซึ่งนะคะลืมติ๊กค่ะ มัวแต่เขียนสถิตินะคะ 2 นี่ 2 ตัวนะคะ 2 นี่ 2 ตัวนะคะ 8 1 ตัว 8 1 ตัวติ๊กไปก่อนนะคะ 4 1 ตัวนะคะ 5 นะคะ นำโด่งมาจริงๆด้วยนะคะ ครบนะคะ หลักร้อยของเราเป็น 2 นะคะ ถูกต้องนะคะ ทุกคน ติ๊กลงไปแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ สถิติของเรานี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนต้องดูนะคะ ต้องดูว่าอะไรมันมาบ้าง อะไรมันไม่มาบ้างนะคะ เราก็เทียบกันกับสมุดเก่านะคะ FC บางท่านก็ยังจะจำไม่ได้นะคะ เอาไว้ดูค่ะ เอาไว้ดูทุกคน เอาไว้ดูพวกแอดนี่แหละค่ะ ดูเป็นสถิติ ดูเป็นอะไรไปนะคะ บางทีมันก็มีความหมายนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าไม่มีความหมาย จักให้เบิ่งอีหยังเนาะ แต่ถ้าเราตั้งใจดูจริงๆนะคะ ตั้งใจเก็บข้อมูลจริงๆนะคะ เราจะปังทุกงวด เกือบทุกงวดค่ะ ปังเกือบทุกงวดนะคะ เพราะว่าแอดใช้หลายๆอย่างนะคะ กว่าจะที่ออกมาเป็นตัวเลขให้ FC นะคะ มันก็ต้องเก็บสถิติ ต้องทำนู่นทำนี่นะคะ ทุกคน ไม่ใช่คนเรามันจะมาฟลุกถูกตลอด มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็ต้องมีหลายสิ่งหลายองค์ประกอบเนาะ ก็ดูไปด้วยกันนี่แหละค่ะ บางท่านที่เก็บข้อมูลดีๆนะ เขาปังกันเด้ค่ะ เขาปังกันเด้ คนที่เก็บข้อมูลกับแอดนะ <laughs> ไม่เชื่อถามดูนะคะ มีได้เสือหมอบช่องนี้นะคะ เอานี่นะคะ ทุกคน วันจันทร์นะคะ วันโกนนะคะ วันจันทร์นี่ตัวเลขจะยากอยู่นะคะ วันจันทร์แถมเป็นวันโกนด้วยนะคะ เพราะวันที่ 2 ใช่ไหมคะ ถูกต้องเนาะ วันที่ 2 นะคะ มิถุนายนนะคะ แป๊บเดียวเลยนะคะ งวดล่าสุดที่ออกคือ 14621 นะคะ วันจันทร์นะคะ เลขที่ไม่มาหลักร้อยเลยนะคะ ก็คือนะคะ ก็คือ 3 นะคะ นี่คือสมุดเก่าของเรามันหมดไปแล้วนะคะ 3 นะคะ คือเลขที่ไม่มาหลักร้อยเลยนะคะ 3 นี่เลขที่ไม่มาหลักร้อยเลยนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไอ้นี่ไปนะคะ แล้วก็ล่าสุดมันก็เพิ่งมาแค่ครั้งเดียวนะคะ 3 ไม่ค่อยเดินวันจันทร์ถามว่าเดินไหมนะคะ มันก็ไม่ค่อยเห็นมันเดินนะคะ มันเพิ่งมาแค่ครั้งเดียว 32 เองนะคะ แต่ก็อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ แต่หลักร้อยนี่ 3 ยังไม่มานะคะ ตั้งแต่ปี 67 นะคะ ตั้งแต่ปี 67 นะคะ ดูได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 30 นะคะ 30 กันยายนนะคะ 30 กันยายนเนาะ 30 กันยายนปี 68 ปี 67 นะคะ แอดเก็บสถิติไว้นะคะ ยังไม่ออกสักรอบเลยนะคะ หลักร้อย 3 นะคะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะดูสถิติเสร็จแล้วนะคะแอดก็จะให้ดูเลขดับนะคะ จะให้ดูเลขดับก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ว่ามีสูตรไหนของเราเข้าบ้างนะคะ ดับของเรานะคะ ดับของเรานะคะ เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ดับของเราว้ายหลักร้อยขออวดหลักร้อยหน่อยนะคะ หลักร้อยเราเข้านะคะ ทุกคน หลักร้อยแอดฟุกเข้า บอกเลยมันต้องมี 5 แน่เลยนะคะ โอ้มาจริง ๆ ด้วย 52 นะคะ โอ้แต้ม 7 นะคะ โอ้แต้ม 7 ถูกนี่ แต้ม 7 นี่ถูกเนาะนี่นะคะ 5 6 7 นะคะ อันนี้แต้ม 7 นะคะ เอออ่ะ48ข่อยคือบ่มีน้ำหมูอ่ะโอ้อุตส่าห์มั่นใจว่าบนเข้าแน่ๆนะคะขออภัยเด้อ82มันไปอยู่ข้างหน้า ตัวเน้นนะคะ โอ้ยเนาะ เอาในระดับของเรานะคะ ดับนะคะ ดับนะคะ วันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรเนาะนี่นะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ทุกคนก็ดีใจด้วยนะคะ ดับเฮงมากปังมากเลยนะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรสูตรร้านก็ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะเอามาดูกันเลยนะคะ สายดับนะคะ สายดับนี่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ดับหลักหน่วยบนนะคะ ดับหลักหน่วยบนให้ไปที่ดับ 70 นะคะ ดับหน่วยบนแอนให้ไปที่ดับ 70 นะคะ ทุกคนแคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะ เสียงดังฟังชัดเสียงเบาไหมเนาะแอนเจ็บคอค่ะไข้แตกค่ะทุกคนโอ้ยผู้ใดเหงื่อเต็มตัวอยู่ จบคลิปนี้นะคะแอดก็ ขอนอนต่อนะคะ ขอนอนต่อถูกปลุกค่ะ ถูกปลุกมาไอ้นี่นะคะเขาเจ้าถาม แต่วันนี้ก็คงไม่กินแล้วล่ะค่ะ มันค่ำแล้วไม่ไหวค่ะ รอพรุ่งนี้หรือยังไงก็ดูสถานการณ์ก็คงเป็นพรุ่งนี้แล้วเนาะวันหยุดพอดีนะคะ นั่งกินอยู่เฮือนนี่แหละค่ะปลาหมึกย่างเนาะโอ้ยอยากกินมากนะคะ ฝันเป็นจริงหุ้ยคนมีบุญ แอดเป็นคนมีบุญนะทุกคน ดีใจด้วยนะคะกับ FC โอ้ ได้กินปลาหมึกแล้ว มันก็แพงเนาะทุกคนเนาะ มันคอเลสเตอรอลสูง กินทีนึงก็ตาบวมเลย เอานี่นะคะ หน่วยบนนะคะ 70 นะคะ หน่วยบน 70 นะคะ ทุกคนนะ เฮงกันไหมเนาะ อ้าว ขอเสียงผู้โชคดีหน่อยนะคะ คนทำแนวทางจะได้มีกำลังใจนะคะ หลานก็จะได้มีกำลังใจเนาะ ทำ FC ทำแนวทางให้แม่ๆ นะคะ ทุกคนนะคะ เสียดายนะคะ ไม่มี 2 เนาะ 814 นะคะ เสียดายมากๆ ของหลานนะคะ มันออก 284 นะคะ เอาดับ 10 บนนะคะ ให้ไปที่ 26 ค่ะ ดับ 10 บนให้ไปที่ 26 ซึ่งดับเราเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ เย้ เก่งจังเลย <laughs> ย่องเจ้าของ <sighs> บ่มีไผย่องก็ย่องเจ้าของนี่แหละค่ะ ดีใจค่ะ เวลาเข้าก็ให้ดีใจหน่อยเนาะ เวลาไม่เข้าเราก็เศร้าก็หงอยก็เหงานะคะ เอาสู้กันต่อไป ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องใช้คำนี้นะคะ แต่เวลามันเข้ามันก็มีค่ะ มีบ้างนะคะ อารมณ์มันดีใจนะคะ แต่ช่วงนี้ดีใจมากไม่ได้ค่ะ หัวมึน <laughs> มึนหัวค่ะ แต่พรุ่งนี้นะคะ ไลฟ์สดเจอกันแน่นอน เดี๋ยวมานัดเวลานะคะ นัดเวลาให้ FC นะคะ มาดูดับหลักร้อยของเรานะคะ ดับหลักร้อยแล้วก็ดับ 10 ล่างนะคะ นี่นะคะ ดับหลักร้อยนะคะ ให้ไปที่ 67 ค่ะ ดับหลักร้อย โอ้ 6 ติด 7 ติดดับยาวแล้วมั้งนี่ค่ะ 7 ติดดับหลักร้อยยาวเลยนะคะ นะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเลยนะคะ 67 นะคะ ดับหลักร้อยค่ะ 67 ดับหลักร้อยนะคะ แล้วก็ดับ 10 ล่าง FC ให้ไปที่ 4 นะคะ 7 นี่สงสัยจะติดดับยาวเลยนะคะ 7 เรานะคะ 67 นะคะ ทุกคน 67 นะคะ ดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อย 67 นะคะ ดับหลักร้อย 67 ดับหลัก 10 ล่าง 4 นะคะ แคปหรือยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ FC แคปแล้วเนาะ แคปแล้วหรือยังเนาะ เอานับอีกรอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แคปแล้วนะคะ ดับเรานะคะ ดับเราเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ดับเราเอาอยู่ทุกสูตร มาดูกันนะคะ สูตรใครเข้าบ้างเอ่ยนะคะ อ้าว แฟนคลับของใครนะคะ มาเชียร์นะคะ มาเชียร์ มาเชียร์แอดมินเจ้าของ อาจารย์ปัญญานะคะ อ้าว ของหลานก่อนนะคะ 84 นะคะ ก็เต็มๆ ตรงๆ นะคะ เสียดายที่นาง โอ้ย เอาหลักร้อยแอดมาใส่นี่เรียบร้อยเลยนะคะ หลักร้อยแอด 2 นะคะ สี่ตัวไม่ได้นะคะ สี่ตัวไม่ได้เนาะ ได้ 84 วินก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ จับได้ตรงๆ เต็มๆ นะคะ เสียดายมาก นางไม่มี 2 นะคะ นางไม่มี 2 เนาะ 84 นะคะ เจาะเข้าอีกแล้วนะคะ เลิศจังซี่แน่แม่ สมกับเป็นหลานแอด <laughs> อาจารย์ปัญญานะคะ มาดูของอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์สิน้อยใจเด้เฮ้ย นี่ อาจารย์นะคะ เต็มๆ เลยนะคะ 84 กอดคอกันมา ไม่ทำให้ผิดหวัง จึ้งมากๆ สายรูดนะคะ โอ้ย 842 นะคะ อาจารย์ก็มี 82 หลานมี 84 อาจารย์มี 82 เอามาจับโฮมกันได้บ่ค่ะ นี่เนาะ รวมพลังกันจริงๆ นะคะ หลานก็มี 8 อาจารย์ก็มี 8 อาจารย์ฟัน 8 ซะด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ อาจารย์ปัญญา ตารางของเรานะคะ 3 4 5 เข้าทั้ง 4 เข้าทั้ง 5 นะคะ แอดไม่มี 2 บาดนี่ โอ้ยเนาะ ตารางแอดก็ได้ 8 4 5 มี 8 มี 4 มี 5 นะคะ ไม่มี 2 นะคะ ลืมหลักร้อยเอามาใส่เนาะค่ะเนาะ อ้าว ของแอดนะคะ ของเจ้าของช่องนี้จะมีหลายสูตรหน่อยนะคะ เอาสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมก็ไม่ทำให้ผิดหวัง 1 2 นะคะ สูตรไหนไม่เข้านะคะ เอาปากกามาวงนะคะ สูตรใดแน่บ่เข้าจ้ะ เอา 12 นะคะ ทุกคน 12 นะคะ เอาพระเอกของเรานะคะ 52 เต็มๆ ตรงๆ อีกแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ดีใจด้วยกับ FC นะคะ ต่อไปเลยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยของเราเต็มๆ ค่ะ เด่น 1 2 ฟัน 1 ข่อยว่าแล้ว ข่อยฟันตัวใดออกตัวอื่นคักๆ ก็ไอ้เนาะ 52 กอดกันมานะคะ 52 กอดกันมา ข่อยว่าแล้ว งวดนี้แล้วมันต้องเข้าแท้ๆ หลักร้อยเนาะ โอ้ บนไม่เข้านะคะ บนนะคะ สูตรบนไม่เข้าค่ะ โอ้ย 84 ข่อยข้ามไปหยังก็คือ เฮ้ย แอดนี่ยากแต่นำสูตรบนละ เอ้า 52 นะคะ เข้าแล้วนะคะ ตรงๆ นะคะ ตรงๆ นะคะ หลัก 10 ล่างนะคะ หลัก 10 ล่าง มันเดินหลัก 10 ล่างเนาะ 3 4 5 6 7 นะคะ ปักหลักแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ตรงๆ ค่ะ 52 นะคะ ออก 52 แต้ม 7 นะคะ 52 แต้ม 7 นะคะ แต้ม 7 เนาะ เข้านะคะ แต้ม 7 นะคะ 52 แต้ม 7 นะคะ นี่เนาะ 52 แต้ม 7 นะคะ เสร็จข่อยละ 52 แต้ม 7 เออ ให้มันฮู้ไปว่ามันสิบ่เข้า นี่นะคะ 4 5 6 มันชนกันเนาะ 52 แต้ม 7 นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตรงๆ ไม่กลับค่ะ โอ้ย อีซอยละนายบนค่ะ บนอีซอยหลุดนะคะ บนหลุด เออ บนหลุดค่ะ บนให้บนออก มันออกล่างนี่หว่า 52 โอ้ มันตัวกลับหมดเลยนะคะ 52 นี่เนาะทุกคนเนาะ 52 แต้ม 7 นะคะ โอ้ ถ้า 8 นี่มันแต้มอะไร 82 8 บวก 4 นี่มันแต้ม 2 ไหมคะ 8 9 10 โอ้ ไม่ได้ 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 อ้าว นี่นะคะ ก็ไม่ได้เนาะ 284 นะคะ 284 มีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัว 284 แต้มเราเข้านะคะ แต้มเราแต้ม 4 นะคะ แต้มบนนะคะ แต้มบนเข้าเนาะ แต้มบนแต้ม 4 อุ้ย แต้มบนเข้าตลอดเลยนะคะ นี่นะคะ ใครที่มาหาคัดเอานะคะ ได้โต๊ดอีกแล้ว <laughs> ได้โต๊ดอีกแล้ว สลับกันอีกแล้ว โอ้ย อีสอยเมื่อยใจค่ะ ได้โต๊ดอีกแล้วนะคะ ใครจับได้ไหมเนาะ 482 นี่ 482 นะคะ โอ้ย อีสอย เอา เราจับ 284 ไม่ได้เด้ เพราะว่าหลักหน่วยเราไม่มี 4 นะคะทุกคน เอา 47 งวดนี้ 44 ดันขึ้นบนค่ะ โอ้ 4 ล้านมาบนจริงๆ นะคะ บนดันหลุดนะคะ 2 3 5 6 9 อะไรแอดขาม 4 ไม่หยังค่ะ โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ ดับเอาอยู่นะคะ ดับเอาอยู่เนาะ ดับเอาอยู่นะคะ ดับเอาอยู่ เอามาดูนะคะ สามตัวนะคะ ภูมิใจนำเสนอ สามตัว 100 กว่าหางปานนั้นบ่เข้าจังใดแอดเอ้ย ให้แอดภูมิใจนำเสนอเนี่ยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวแอดต้องเฮ็ดสูตรใหม่แล้วบ่จัก นี่มันคือบ่ได้ตรงๆ จักเทื่อฮะ นี่ 284 นะคะ 284 แต้ม 4 นะคะ 284 แต้ม 4 เข้าเนาะ แต้มเข้านะคะ เข้าอีกแล้วนะคะ แต้มเข้าสามงวดเลยนะคะ 284 แต้ม 4 นะคะ อ้าว เป็นแฟนคลับใครเนาะ เอารายงานตัวเนี่ยค่ะ ให้เจ้าของอันสูตรเพิ่นชื่นใจแน่เนาะ อาจารย์ปัญญาก็ดี หลานก็ดี แอดก็ดี อ้าว ใครได้ตัวไหนนะคะ รายงานตัวมาเนาะ รายงานตัวมาค่ะ เพิ่นสิได้ชื่นใจ โอ้ย เอฟซีถืกอยู่ ถืกของเฮาอยู่ ว่าซั่น เพิ่นก็สิได้ดีใจเนาะค่ะ คนเขาทำสูตรให้นะคะ เขาก็สิได้ดีใจ บ่หยังหลายดอก คำขอบคุณซื่อๆ ค่ะ เอา พอได้ค่าปลาทูกันเนาะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้ หรืออยากมอบน้ำใจให้อาจารย์ท่านไหนนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยที่หมานนะคะ โอ้ย แอดนี่ยิ้มปลื้มปริ่มอยู่แล้ว ฝันเป็นจริง <laughs> โอ้ย อาจารย์ปัญญาก็เต็มๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า โชคดีจ้า อุ้ย เว้าบักม่วนเด้เพิ่น